ทีมงานได้นำมาพัฒนาให้กลายเป็นชุดอุปกรณ์เพิ่มออกซิเจนให้กับตัวเครื่อง ประหยัดน้ำมัน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันตรายจากไอเสียที่เรามองไม่เห็นคือก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ มันทั้งเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม และบางครั้งก็ทำให้ผู้โดยสารสูดดมเข้าไปมากๆ ถึงกับเสียชีวิตได้ เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่ามีแต่รถยนต์หรูราคาแพงเท่านั้น ที่จะมีเครื่องยนต์ดีๆ เผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปลอดภัยต่อผู้ขับขี่และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกต่อไป ทุกวันนี้แม้แต่รถยนต์คันเก่าที่เราใช้งานอยู่ ก็สามารถมีระบบเผาไหม้ที่สมบูรณ์แบบได้เช่นกัน แล้วเราต้องทำอะไร เปลี่ยนเครื่องยนต์ เปลี่ยนยี่ห้อน้ำมัน หรือทั้งสองอย่าง มีสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะยังไม่รู้ นั่นคือกล่องเพิ่มออกซิเจน เครื่องยนต์เซฟพลัส ที่ผลิตโดยคนไทย และสามารถช่วยให้เครื่องยนต์ในรถของเราดีขึ้นได้ ทั้งรถเบนซิน ดีเซลคอมมอนเรล แก๊ส ในราคาแสนประหยัด อันที่จริง นี่อาจเป็นชุดอุปกรณ์ในแบบที่คนทั่วโลกต้องการ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไร เพราะเป็นเวลากว่า แปด ปีแล้ว ที่เซฟพลัสคิดค้นและพัฒนาชุดอุปกรณ์เซฟพลัสมาอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับตำรวจทหารทั้งสามเหล่าทัพและข้าราชการ รวมแล้วกว่า แปดร้อย หน่วยงาน จนมั่นใจเต็มร้อยในชุดอุปกรณ์ที่พวกเขาผลิตขึ้น เพื่อพิสูจน์ความสามารถที่น่าทึ่งของเจ้าอุปกรณ์ชุดเล็กชุดนี้ เราจึงต้องเดินทางมาถึงที่อำเภอเมืองชลบุรี ซึ่งเป็นที่ตั้งของเซฟพลัส
คือจริงๆแล้วถ้าเราดูจาก ถ้าดูจากโลโก้บริษัทนะครับ มันจะมีคำว่า Save กับ Plus นะครับ Save ที่แปลว่าประหยัด Plus ที่แปลว่าเพิ่มนะครับผมคำว่า Save นี่ก็จะอยู่ในส่วนที่ฝั่งของ Oil นะครับ ก็คือว่าเป็นเรื่องของเชื้อเพลิง เรื่อง น้ำมัน เรื่องแก๊สนะครับผม ส่วน Plus ก็คือ Power เป็นการเพิ่มแรงเข้าไป ที่เกิดจากการเผาไหม้นะฮะ เรา พบว่าความประหยัดกับความแรงเนี่ยส่วนมากจะสวนกัน ก็คือว่าถ้าคุณจะทำให้แรงคุณก็ต้องเพิ่มน้ำมันเพิ่มเชื้อเพลิงเข้าไป เราก็เลยมีความคิดว่าจะทำยังไงให้ความแรงกับความประหยัดมาด้วยกัน นะครับ เราก็เริ่มไปคิดว่าจะทำยังไงให้ตัวนี้เผยแพร่สู่คนข้างนอกได้ เราก็เลยคิดโครงการขึ้นมาว่าเราน่าจะไปติดต่อหน่วยราชการ ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศเพื่อจะได้มีรถหลากหลายในการทดสอบ เราเลยคิดริเริ่มโครงการ โครงการลักษณะของโครงการก็คือว่าให้ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน นะครับ ถ้าดีเซล เราก็จะเริ่มกดที่ประมาณ สามพัน รอบถึงประมาณเกือบ สี่พัน รอบ ควันดำอะไรมาแล้วแต่จะต้องลดลงไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหายเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มีการท้าพิสูจน์ขึ้นไปอีก เพื่อให้ให้เห็นข้อแตกต่างของแรงบิด โดยให้ลองออกตัวกันด้วยเกียร์ห้านะครับ ไม่ว่ารถท่านจะเป็นมังกรทองหรือว่าคอมมอนเรลรุ่นใหม่ๆ เพราะว่าเกียร์ห้าปกติแล้วมันจะออกตัวไม่ได้นี่ฮะเป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ อย่าไปขับจริง เราก็ใช้ให้เห็นข้อแตกต่างเลยนะครับของการออกตัวตัวนี้ ซึ่งไม่ต้องเหยียบคันเร่งด้วยนะครับ และสุดท้ายก็ลองขับ นะครับ ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่พอใจหลังจากกรอกใบยืมแล้วนะครับ ไปใช้แล้วความเร็วเท่าเดิมไม่ประหยัดไม่พอใจเนี่ย ถอดคืนไม่เสียเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงมีลูกค้าตำรวจทหารทั่วประเทศตลอด แปด ปีมาเนี่ยมากกว่า แปดร้อย หน่วย นะครับ ที่เราทำโครงการมาทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
จากแนวคิดในการทำงานของเครื่องฟอกอากาศ และเครื่องผลิตโอโซนในรถยนต์ ทีมงานได้นำมาพัฒนาให้กลายเป็นชุดอุปกรณ์เพิ่มออกซิเจนให้กับตัวเครื่อง ประหยัดน้ำมัน เพิ่มความแรง ลดก๊าซพิษ และคอนเซปต์ของชุดอุปกรณ์เซฟพลัสชุดนี้ และเรากำลังจะได้เห็น
เพราะรถเนี่ย ใช้สองอย่างร่วมกันคือเชื้อเพลิงอากาศเป็นหลักนะครับ ทุกคนพยายามค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องเชื้อเพลิง เรื่องพลังงานทดแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี เนี่ย แม้แต่บางคนจะถามว่ามีเทอร์โบ เทอร์โบคือการอัดอากาศเข้าไป แต่การอัดอากาศเข้าไปนั้นผ่านอินเตอร์อะไรต่างๆ ออกซิเจนก็ยัง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ เราคิดว่าการเผาไหม้ที่ดีน่าจะมีออกซิเจนมากขึ้น เราตั้งโจทย์ตรงนี้เข้าไป เราก็เลยหาวิธีการที่จะเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในระบบเผาไหม้
ก่อนที่เราจะไปดูการผลิตเซฟพลัส เราน่าจะทำความเข้าใจกับหลักการทำงานของเซฟพลัสกันก่อน และเราจะอธิบายให้ฟังจากอุปกรณ์ที่เห็นอยู่นี้
เออถ้าเราถอดเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเข็มใช่ไหมครับ เข็มตัวนี้มันจะปล่อยประจุ ปล่อยประจุลบออกมานะครับ จากปลายเข็ม นะครับ เราก็เอาความคิดเอ่อตัวนี้มา ถ้าเรามือไปโดนนะครับ มันก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับช็อตนิดๆนะอ่อน เครื่องฟอกอากาศในบ้านเราเนี่ยเอ่อไม่ต้องการความแรงมาก นะครับ เนื่องจากอากาศที่โฟลว์รอบตัวเราเนี่ยมันไหลเอื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ว่า เอ่อถ้าอยู่ในท่อ ไอ ดี ยิ่งรถรุ่นใหม่ๆ ยิ่งแรงมากนะครับ มีการ boost เทอร์โบแรงมาก เพราะฉะนั้น การที่เราจะป้อนออกซิเจนให้ทันเนี่ย เราจะต้องใช้ความแรงของแรงดันไฟฟ้าค่อนข้างจะสูง การออกแรงดันมากเกินไปก็เป็นโทษต่อเครื่องยนต์ น้อยเกินไปก็ไม่เพียงพอ เราก็เอาหลักการตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจากเข็มมาเป็นสายไฟสามเส้น ซึ่งเราออกแบบพิเศษเป็นสายไฟเคลือบเงิน เพื่อให้ยิงประจุได้ดีขึ้น นะครับผมอันนี้ นะครับ
เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เรามาลองดูภาพนี้กัน อากาศที่อยู่รอบตัวเราจะมีออกซิเจน ซึ่งต้องใช้ในการเผาผลาญเชื้อเพลิงอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นไนโตรเจนที่มีอยู่ถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และก๊าซชนิดอื่นๆ เซฟพลัสจะปล่อยอิเล็กตรอนผ่านสายไฟทั้งสามเส้นเข้าไปกระตุ้นก๊าซเหล่านี้ให้แตกตัว และจับตัวกันใหม่กลายเป็นออกซิเจนเพิ่มมากขึ้น ออกซิเจนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในระบบการเผาไหม้จะไปจับตัวกับน้ำมัน ก่อนหน้าที่จะใช้เซฟพลัส ถ้าหากออกซิเจนที่มีอยู่ในระบบไม่เพียงพอ ก็จะเกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ได้เป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมา เป็นมลพิษในอากาศและเป็นผลเสียต่อผู้โดยสารในรถโดยตรง อย่างที่ทุกคนคงจำกันได้กับข่าวคนเสียชีวิตในรถยนต์ที่ติดเครื่องค้างไว้ เพราะก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ย้อนเข้าไปในห้องโดยสารนั่นเองแต่เมื่อติดระบบเซฟพลัส ปริมาณออกซิเจนจะเพิ่มมากขึ้น จนเพียงพอต่อระบบเผาไหม้ เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ ไม่มีคาร์บอนมอนอกไซด์ ตัวอันตรายเกิดขึ้นอีก
อากาศนะฮะ จะผ่านกรองอากาศมาปกติของรถยนต์เนี่ยนะครับ มันจะ กำจัดฝุ่นอะไรต่างๆออกไปหมดแล้ว นะครับ ผ่านเข้ามาถึง Air โฟร์ นะครับ รถรุ่นใหม่จะมี Air โฟร์ นะครับ Air โฟร์ นี่ก็จะทำหน้าที่เช็คว่าอากาศเท่าไหร่ แล้วก็สั่งจ่ายน้ำมันในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อช่วยการเผาไหม้ดีขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่า Safe Plus เนี่ยจะอยู่หลัง Air โฟร์ อีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะของ Safe Plus ในตัวนี้นะครับ เป็นวงจรไฟฟ้านะครับ เป็นกล่องวงจรไฟฟ้าที่ผลิต ไฟฟ้าแรงดันสูงนะครับ ป้อน เข้ามาตามสายไฟนะครับ ออกไปสู่ที่ปลายสายไฟสามเส้นตัวนี้นะครับ อากาศที่ผ่านจากกรองมาเรียบร้อยผ่าน Air โฟร์ มาแล้วเนี่ย Safe Plus จะอยู่หลัง Air โฟร์ นะฮะ จะถูกยิงด้วยประจุลบจำนวนมหาศาล จะทำให้เกิดการแตกตัวเป็นโอโซนนะครับ เป็น โอ สาม นะครับ โอโซน แต่โอโซนเนี่ยจะไม่เสถียร จะใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็จับตัวเป็น โอ สอง เพื่อให้เสถียร ก็ทำให้มีปริมาณออกซิเจนมากขึ้น จากปกติ ที่มีเราหายใจอยู่นี่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้มันมากขึ้นนะครับผม มากขึ้นเนี่ยปริมาณอาจจะเราไม่กล้าพูดว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การที่เพิ่มปริมาณออกซิเจนมากขึ้นนี่ก็คือหมายถึงการเผาไหม้ที่ดีขึ้น
ประโยชน์ของการติดตั้งที่จะได้นะคะ หลังจากติดตั้งไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นรถเบนซินปั๊บ นี่รอบเครื่องจะต้องลดลงทุกคัน มีน้ำไอ้น้ำออกจากท่อไอเสียนะคะ แล้วต้องไปลองขับ จะดูว่าคันเร่งจะเบาขึ้นเลยทันที แต่ถ้าเป็นรถดีเซลนะคะ ควันดำลงทันที แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังติดตั้ง คันเร่งเบา เครื่องเดินเรียบกว่าเดิม อ่า อันนี้จุดที่เห็นชัดๆนะคะ
ความคาดหวังของเราก็คือว่าเราต้องการให้คนไทยเนี่ยนะครับได้ประหยัดพลังงานส่วนหนึ่ง และข้อสำคัญก็คือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งลูกหลานต่อไปในอนาคตน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า เราช่วยเรื่องการเผาไหม้ดีขึ้น มันก็ ลดพลังงานเป็นประโยชน์ทางอ้อมนะครับ แต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือเครื่องยนต์ของท่านนะครับ
และแม้จะเป็นเพียงอุปกรณ์เสริมชิ้นเล็กๆในรถยนต์ แต่เพราะเซฟพลัสมีบทบาทสำคัญต่อการทำงานของเครื่องยนต์ ผู้ผลิตจึงให้ความสำคัญในการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้น
แล้วก็เราจะมีเรื่องกล่อง เราจะมีโมนะคะสำหรับกล่องของเราเองเลยแบบนี้ นะคะ จากโรงงานที่มีมาตรฐานนะคะ แล้วเราใช้วัสดุของเป็น เอ บี เอส นะคะ กันความร้อนทนน้ำ แล้วก็กันชื้นด้วยอะค่ะ อันนี้ แล้วก็เราจะมีเหล็ก สำหรับยึดโดยเฉพาะเลย จะทำมาเพื่อ ครบเลยค่ะ เข้าชุดกันประกอบง่าย ดูสวยงาม
นอกจากตัวกล่องแล้ว การประกอบวงจรซึ่งเป็นหัวใจของเซฟพลัสก็เป็นอีกส่วนที่มีความสำคัญ ต้องใช้ทีมที่มีความละเอียดและเชี่ยวชาญเท่านั้น
ครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงหัวใจของการผลิตนะฮะ นอกจากตัวกล่อง ที่มีความสำคัญ ที่คุณอัญชลีพูดไปเมื่อข้างต้นนะฮะ เราก็จะมีการเลือกใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ทุกชิ้น ทุกอันทุกตัวนะครับ ของเราจะ เน้นที่คุณภาพคุณภาพต้องดีแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะฮะ นะครับและต้องใช้งานได้ดีแล้วก็มีความคงทนสูง นะครับนอกเหนือจากการ เลือกใช้อุปกรณ์แล้วเนี่ย หัวใจสำคัญของการผลิตก็คือการบัดกรีนะฮะ บัดกรีแผงวงจรแล้วก็ขั้นตอนการเทเรซิน สองขั้นตอนนี้สำคัญมาก เราต้องใช้เทคนิคแล้วก็ความเชี่ยวชาญอย่างสูงนะครับไม่งั้นถ้าเทเรซินไปแล้วเนี่ยแก้ไขไม่ได้แล้วนะฮะ คือว่า วงจรข้างในจะเกิดการลัดถ้าเกิดเรา ไม่มีความชำนาญจะเกิดการลัดวงจรข้างในจะใช้ไม่ได้เลยเครื่องนั้นคือต้อง ทิ้งเลยครับ หลังจากที่เราประกอบเป็นแผ่นปริ้นเสร็จแล้วเราก็จะมาเทเรซินแบบนี้ครับ นะฮะเพื่อป้องกันความชื้นอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ให้เข้าไปยุ่งกับอิเล็ก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างใน นะครับ
ชุดอุปกรณ์ที่ประกอบเสร็จครบถ้วนแล้วจะต้องมาผ่านขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพเป็นขั้นตอนสุดท้าย
คิว ซี คือตอนนี้นะคะ หลังจากที่ออกมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอมาถึงเราก็จะต้อง คิว ซี อีกทีหนึ่งโดยการต่อไฟเนี่ยนะคะ ทิ้งไว้ สาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมงนะคะ เราก็หยุด แล้วก็เปิดอีก สาม ชั่วโมง ทั้งหมด แปด ครั้งอะค่ะ ให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ได้แน่ใจว่าเครื่องเราจะใช้ทนทาน แล้วก็ลูกค้าจะแฮปปี้ตรงนี้นะคะ
และเซฟพลัสก็พร้อมแล้วที่จะติดตั้งกับรถยนต์ของเรา อีกเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าเซฟพลัสเข้าไปมีส่วนช่วยในการทำงานของเครื่องยนต์ได้อย่างไร ตอนนี้เราก็มาถึงส่วนที่ทุกคนอยากเห็นกันมากที่สุด นั่นก็คือ เมื่อติดตั้งเซฟพลัสเข้าไปกับตัวเครื่องยนต์แล้ว ผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ครับนำขาเหล็กมาติดกับตัวกล่องนะฮะแล้วต่อสายกาวเข้ากับน็อตตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะฮะ ทีนี้เรามาดูการติดตั้ง ครับเราก็มาดูว่า ท่อ ไอ ดี เนี่ย เราจะติดตั้งตรงไหนที่มันใกล้กับท่อ ไอ ดี ตัวนี้นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ก็คงจะฝากไว้กับแบตเตอรี่นะฮะ ครับทีนี้เราก็มาดูว่า เราจะเปิดท่อ ไอ ดี ตรงไหนนะฮะ
วิธีใส่คือให้อยู่หลังแอร์โฟ
อันนี้ คือครับ สายไฟสามเส้นตัวนี้นะฮะเป็น ประจุไฟที่วิ่งออกมาจากตัวกล่องนะครับ เวลาติดตั้งเนี่ย รถจะมี Air โฟร์ ใช่ไหมให้ติดตั้ง หันหน้าออกไป หันหน้าออกไปจาก Air โฟร์ นะครับ ทิศทางตรงกันข้ามนะฮะ ครับเราก็จะปอกสายนิดนึง ตัดให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะฮะ ใช้ cable tie นะฮะล็อก ล็อกสายที่เราสอดเข้าไปเนี่ย พยายามให้ปลายปลายเส้นนะอยู่กลางท่อนะครับ กระแสตรงนี้นะครับวิ่งเข้าไปกลางท่อ ถ้าถ้าเราไปให้ตกอยู่ข้างท่อเนี่ยมันก็จะทำงานได้ไม่ดีครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาฝากรองเข้าที่เดิม ปิดล็อกเรียบร้อย เรามาดูสายไฟขั้วบวกนะฮะ เข้าที่แวคกัมของเครื่อง ครับรถทั่วไปก็จะ เราจะติดอยู่สามจุดนะครับคือแวคกัมอากาศนะฮะ ปลั๊กปัดน้ำฝนนะครับ กล่องรีเลย์ฮะ ครับ รถบางรุ่นมันจะติด ติดตั้งไม่เหมือนกันครับสีขาวมีไฟบวกอยู่นะครับ สอดสายเข้าไป นะครับ เสียบกลับเข้าไปที่เดิม ครับ หลังจากนั้นเราก็ไปทดสอบเปิดกุญแจนะฮะ ดูว่าไฟเข้าตัวกล่องหรือเปล่านะฮะ นะครับถ้าไฟดวงนี้ติดแสดงว่าการติดตั้งเรียบร้อยครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะฮะตอนนี้เราก็มาเก็บสายฮะ ให้ดูสวยงามนะครับ จุดติดตั้งของเรานะฮะสาม จะมีสามจุดหลักๆที่ต้อง ติดตั้งนะครับก็มีติดตั้งตัวกล่องนะฮะ แล้วก็ตัว สายไฟที่เข้าไปท่อ ไอ ดี นะครับ แล้วก็จุด จ้ำสายไฟที่จะมาเลี้ยงตัวกล่องนะครับ มีสามจุดแค่นี้ครับ
มาดูกันว่าหลังจากผ่านการติดตั้งการทำงานของเครื่องยนต์จะเป็นอย่างไร
สังเกตดูจะมีน้ำออกที่ท่อไอเสียนะครับในรถเบนซินเนี่ยแสดงถึงการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับโดยปกติรถเบนซินเนี่ยถ้าเผาไหม้สมบูรณ์นะครับรถป้ายแดงมาจะสังเกตได้ว่ามีน้ำออกท่อไอเสีย แต่รถของท่านไม่ว่าจะเก่าขนาดไหนแล้วแต่ติดตั้งของเรานะครับโดยปกติแล้วก็จะมีน้ำออกท่อไอเสียนะครับในขั้นแรกของการติดตั้งนะครับไปดูกันครับ หลังจากติดตั้งนะครับที่เราทดสอบแล้วก็คือมีน้ำออกท่อไอเสียในรถเบนซินนะครับ อันดับต่อมาเราก็จะมาดูที่รอบเครื่องบางรุ่นเนี่ยก็เสียงเครื่องจะนิ่มลงนะครับแต่รอบจะลงไม่ลงนี่ก็แล้วแต่บางรุ่นบางรุ่นก็จะลงเยอะบางรุ่นก็ลงน้อยนะครับอันนั้นไม่ซีเรียสแต่อันดับที่สุดท้ายที่เราต้อง ทดสอบคือทดลองขับครับ ถ้าเกียร์ออโต้นะครับเราลองง่ายๆครับผมเราเข้าที่ตัว D นะครับผม แล้วเราก็ยกขาออกโดยไม่ต้องกดคันเร่งนะครับผมจะสังเกตความรู้สึกของ ของการขับการออกตัวนะฮะ พอปล่อยปั๊บมันจะออกตัวเร็วขึ้น เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผม แล้วถ้าลองขับการสับเกียร์มันก็จะไวขึ้นนะครับผม แอร์เวลาวิ่งแอร์จะตัดรอบอะไรก็แล้วแต่เครื่องก็จะไม่ตัดนะครับผมรอบมันก็จะคงอยู่อย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยวไปลองขับดูนะครับการสับเกียร์มันจะไวขึ้นนะครับสังเกตนะ การเผาไหม้มันดีขึ้นครับรถพอเผาไหม้ดีขึ้นเนี่ยนะครับกดนิดเดียวไปเลยนะครับผม เกียร์จะสับไว จะแรงก็ได้นะครับแต่เราขอเน้นเรื่องประหยัดเป็นหลักนะครับผม นะครับโดยเฉพาะรถเบนซินนะครับ ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนนะครับเพราะว่ารถเบนซินเป็นรถเดิมๆไม่มีเทอร์โบ นะครับผม ล่าสุดที่ไปทดสอบ dyno มารุ่นนี้ขึ้นมาถึงสิบเจ็ดแรงม้านะครับซึ่งค่อนข้างจะ แปลกใจเราพอสมควรว่า แรงม้าขึ้นมาเยอะมาก นะครับผม โดยเฉพาะเกียร์ถอยหลังนะครับสังเกตดูได้เข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บเนี่ย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับมันจะไปเร็วกว่าเดิมนะเพราะนั้นเราถึงเตือนลูกค้าทุกคันนี่ว่าหลังติดตั้งเซฟพลัสไปแล้วเนี่ยเกียร์ถอยหลังนี่ห้ามเหยียบคันเร่งเด็ดขาด เพราะว่าเกียร์ถอยหลังจะเป็นเกียร์ที่แรงนะครับแค่ ปล่อยคลัตช์หรือว่าแค่ ปล่อยเบรกเฉยๆรถก็วิ่งได้แล้วนะครับ
เห็นผลการติดตั้งกับเครื่องยนต์เบนซินไปแล้ว เรามาลองดูเครื่องยนต์ดีเซลกันบ้าง เซฟพลัสจะทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ดีเซลได้ดีเท่ากับเครื่องยนต์เบนซินหรือไม่
ครับขั้นตอนนี้เราจะมาดูกันตัวอย่างการติดตั้งกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี ของ Toyota นะ ครับจะสังเกตรถรุ่นนี้จะ มีน็อต สำหรับใส่น็อตเบอร์สิบ ของเราได้เลยครับ เรียบร้อยครับขั้นตอนติดตั้งกล่อง ทีนี้เรามาดูสาย สามเส้น ดูการปอกสายนะครับ ประมาณสักสามมิลนะฮะปอก สายไฟออกมา ตัดเป็นแนวเฉียงนะครับ เส้นที่สอง อีกหนึ่งเส้น สังเกตง่ายๆฮะปลายสายจะพุ่งเข้าไปในหาหาตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตรงข้ามกับ Air โฟร์ ก็รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย ครับเสร็จแล้วสองจุดนะฮะเหลืออีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่เราจะต้อง จ้ำไฟเข้าไปเลี้ยงตัวเครื่อง อันนี้เราจะจ้ำที่ปัดน้ำฝนแต่ตัวปลั๊กมันอยู่ข้างด้านในนะฮะเราก็ต้อง ใช้อาศัยจ้ำกับ สายไฟที่ออกมาจากปัดน้ำฝน ครับการจ้ำไฟก็มีสามจุดเหมือนเดิมนะฮะ จะมีที่แวคกัมหนึ่ง ที่ปัดน้ำฝนหนึ่งแล้วก็ที่กล่องฟิวส์ของรถนะครับ การติดตั้งเรียบร้อยครับ
เช็คกระแสไฟ
ทีนี้เราจะมาดูว่าไฟเข้าไหม
มาดูกันว่าหลังจากผ่านการติดตั้งการทำงานของเครื่องยนต์จะเป็นอย่างไร
อันดับแรกนะฮะหลังติดตั้งสิ่งที่ควรทำในรถดีเซล หรือรถคอมมอนเรลก็คือ ควรจะ ไล่ควันก่อนนะครับทดสอบควันดำที่เรามีหรือกลิ่นต่างๆที่เหม็นเนี่ยนะครับ เราลองกดประมาณสัก สามพัน กว่ารอบนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆควันถ้ามีควันดำมามันจะลดลง นะครับหลังจากนั้นก็ลองไปยืนหลังรถจะสังเกตได้ว่ากลิ่นจะลดน้อยลงกว่าเดิม นะครับ ก็ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เราจะท้าพิสูจน์ท่านก็คือให้ลองออกเกียร์ห้าเลยเพื่อเห็นความแตกต่างของแรงบิด นะครับหลังติดตั้งนะครับออกเกียร์ห้าโดยไม่กดคันเร่งนะครับค่อยๆเลี้ยงคลัตช์ไปพอรอบได้รอบได้ปั๊บยกขาออกรถวิ่งเอง นะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ลองเข้าตัว D ตัว R แล้วไม่ต้องเหยียบคันเร่ง นะครับสังเกตดูได้ครับเดี๋ยวเราลองดูคันนี้ดูนะครับ นะครับเราจะเข้ารู้สึกว่าพอเข้าเกียร์ D ปั๊บยกขาออกเลยนะฮะ อันนี้เรายกขาออกนะครับ ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะฮะ ปกติรถมันก็จะออกแล้วครับแต่สังเกตดูมันจะออกเร็วกว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์ถอยหลังจะแรงนะฮะเราถึงเตือนว่าหลังติดตั้งเซฟพลัสทุกคันนะครับเกียร์ถอยหลังไม่ควรเหยียบคันเร่งนะครับ เพราะถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาแค่ปล่อยคลัตช์อย่างเดียวก็ ถอยเร็วแล้วครับ แต่นิดเดียวก็จะไปแล้วนะครับเกียร์จะเปลี่ยนเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลังติดตั้งเซฟพลัสทุกครั้งนะครับต้องขับก่อนนะครับผมถ้าไม่เบาไม่เปลี่ยนแปลงก็เราก็จะให้ท่านถอดเลยนะครับไม่ต้องชำระเงินนะครับ
เมื่อได้เห็นแบบนี้แล้วก็คงจะไม่มากเกินไปนัก ถ้าเราจะยกให้เซฟพลัสเป็นชุดอุปกรณ์ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถคนไทย ในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งดีๆออกมาให้คนไทยได้ใช้กัน
อันนี้เราภูมิใจมากครับผมก็มีทางต่างชาตินะครับก็มา จะซื้อของเราไปก็เราก็ยังไม่ ยังไม่ขายนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของสิทธิบัตรเราจดสิทธิบัตรไว้แล้วแต่ว่าต่างชาตินี่เราต้องยอมรับว่าเรายังไปไม่ถึง นะครับแต่ว่าโครงการของต่อไปเราต้องขยายไปต่างต่างประเทศอยู่แล้วแต่ว่าจำนวนรถของในประเทศไทยก็มหาศาลอยู่นะครับเราก็มองลูกค้าของประเทศไทยอยากให้คนไทยเราเป็นหลักก่อน นะครับแล้วก็ตอนนี้มีทางหน่วยงานราชการของมหาวิทยาลัยบางที่เนี่ยครับเอาของเราไปทำวิจัยอยู่นะครับโดยเอาของเราไปต่อยอด นะครับอันนี้ก็เราก็ยินดีนะครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งผลงานที่คนไทยทำ